สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่นี่อยู่กับบอลเบี้ยบดีโทชีวิตนักเพลิงนะครับวันนี้ก็มาอบรมให้กับคอนโด ในพื้นที่นะครับก็มีจำลองห้อง เอาตัวรอดจากควันไฟครับก็จะเป็นการ ทำจำลองควันเอาไว้นะเปิดเข้าไปดูแล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อ่าเป็นไงครับนี่เปิดไฟไว้นะครับผมเปิดไฟไว้ นะครับห้องนี้เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้นะไม่ว่าจะเป็นบ้านในอาคารเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ในชั้นทางเดินนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้มีกลุ่มควันแก๊สพิษ แต่อันนี้เป็นควันเทียมมันจะสีขาวแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มควันแก๊สพิษที่เกิดจากการเผาไหม้มันจะเป็นสีดำ นะสูดดมเข้าไปแล้วแน่นอนสูดดมเข้าไปเยอะขาดอากาศขาดออกซิเจนหมดสติเสียชีวิตได้แต่อันนี้ควันเทียมสูดหายใจได้นะครับเอามาให้จำลองให้ดูเห็นไหมครับแค่เดินเปิดประตู ประตูอยู่หน้าผมเนี่ยนะเปิดประตูเข้ามานี่เปิดไฟนะครับ มองเห็นข้างหน้าไหมนี่มือผม เป็นไงครับ มองแทบไม่เห็นเลยนี่ขนาดเปิดไฟนะแต่ถ้าเป็นควันดำหนักกว่านี้แน่นอนนะวิธีการเอาตัวรอดเราจะทำอย่างไรใช้วิธีการก้มตัวลงต่ำถ้าเรามีผ้าใช้ผ้าชุบน้ำปิดปากปิดจมูกใช้เสื้อของเราได้ถ้าจะให้ดีหาถุงใสนะที่สามารถคลุมศีรษะของท่านได้ตักอากาศดีที่อยู่ด้านนอกคลุมศีรษะของท่านรวบรัดให้ตึงและก้มตัวลงต่ำอ่าผมจะก้มลงไปด้วยนะครับให้ท่านได้สัมผัสไปพร้อมกับผมผมเลยนะก้มตัวลงต่ำตามองไปที่พื้นมือถ้ามีผนังนะแตะซ้ายแตะขวาชิดไปเลยนะฮะเลาะเลาะไปจนถึงทางหนีไฟหรือทางออกของท่านครับเข้าไปได้นี่ตรงนี้ก็บางหน่อยอาจจะมองเห็นได้นะครับจำลองเอาไว้นะครับ อ่านะครับเราก็ไต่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 นะครับแตะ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 ไปเรื่อยๆหาตามช่องทางที่มันไปได้นะครับตามผนังไปตามผนังไปตามผนังไปนะนะแล้วก็มาถึงประตูท่านก็สามารถที่จะออกเอาตัวรอดไปได้นี่เป็นในกรณีที่มีไฟ แต่ถ้าเกิด ไฟดับไม่มีไฟล่ะแน่นอนครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ไฟแสกกระแสฟ้าถูกตัด อ่าตัดมันซะ เป็นไงครับ มืดเลยไหมทีนี้นี่ควันขาวนะครับถ้าเป็นควันดำหนักกว่านี้เยอะเข้าประตูมาเป็นไงครับมองเห็นอะไรไหมครับโต๊ะเก้าอี้ตู้เตียงเห็นแค่มือท่านเองที่อยู่ใกล้ๆนะสูดดมกลุ่มควันเข้าไปอันตรายหนักเข้าไปอีกเลยทำให้ขาดอากาศหมดสติเสียชีวิตได้ในกองเพลิงนับในเหตุเกิดแก้ไขครับในสถานการณ์การเกิดเพลิงไหม้ นะครับมองไม่เห็นเลย ไม่ครับมองเห็นช่องทางอะไรไหมควันหนาขนาดนี้ถ้าท่านลุยเข้าไป ตัวเปล่าโดยไม่มีอุปกรณ์อะไรป้องกันท่านอาจจะหมดสติและเสียชีวิตได้ นะครับเห็นไหมครับภาพลางๆอยู่ข้างหน้า ท่านเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อย่าลืมว่าท่านสูดดมกลุ่มควันเข้าไปด้วยออกซิเจนท่านเริ่มลดต่ำลงต่ำลงท่านก็จะหมดสติแล้วก็เสียชีวิตอยู่ทางจุดนั้นเอง นะ อย่างที่ผมบอก หาผ้าชุบน้ำปิดปากปิดจมูกกองกลุ่มควันแก๊สพิษ มันก็ยังพอช่วยได้แต่ถ้ามีถุง นะถุงใสถุงอะไรก็แล้วแต่ที่ตักอากาศและคุมศีรษะของท่านได้ท่านสามารถใช้อากาศภายในถุงหายใจและก้มตัวลงต่ำเดินไปตามช่องทางออกนอกห้องออกไปยังทางหนีไฟได้ท่านก็จะปลอดภัยนะฮะ นี่ นะนับออกได้แล้วนะครับแค่นี้เอง